สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะจ้ากับบิ๊กคนบ้านนาพาเพลินเด้อจ้าเด้อจึงได้แค่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อจ้าวันนี้ฮะก็สิพาสุผู้สุคนมาเก็บแมงกินูนนะจ้าบ่ อุ้ย พี่น้องอุ้ย บักหลายหนึงเป็นดำๆเลยอุ้ยเหลี่ยมตามมองๆบ่ ป๊าดพี่น้อง เฮีย อุ้ย มาเด้อมาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องวันนี้สิปิดไฟสิปิดไฟเคาะเอาเนาะจ้าเนาะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งจ้ะ ป๊าด อีบเป็นดำๆอยู่ <laughs> อีบ แมงกินูนเป็นดำๆอยู่พี่น้องนี่ ว้ายมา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 เดี๋ยวเอาก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ขู่เท่านี้ละ ค่อยๆเก็บเลยจ้าพี่น้อง สูนแหงก็ไม่ได้ เอาเดี๋ยวขออนุญาต ก่อนเด้อจ้าเด้อ ขออนุญาตเก็บก่อนเนาะนี่จ้ะ เดี๋ยวมันสิบินหนีแล้วจ้ะนั่น พี่น้องเลยอุ้ย มันมันมันอุ้ย อุ้ย มันมันมันพี่น้อง อืม ต้นนิดหน่อยได้จ้ะนี่ โอ้ยมันมัน แมงกินูนจ้ะแมงกินูนแมงกินูนหน่อยพี่น้อง อุ้ยมึงจ้ะ ไป เราจะมาหาเก็บมันตัวหล่นนะจ๊ะเนาะเนี่ย ตัวมันยังในใบนะจ๊ะ อืม จึ๊บนี่เห็นบ่หลายตาในเด้อพี่น้อง อียังยังอยู่แน่พี่น้องแน่ๆเป็นมากกอใหม่พี่ ลางกลางอยู่พี่น้อง นี่ มามาเด้อจ้า มาจับแมงกินูนน้อยซอยกันเด้อจ้า แมงกินูนคือกัน เดี๋ยวขออนุญาตปรุงเขย่าแมงกินูนกันเด้อจ้าเด้อนี่ น้อง หน่วยยาหน่วยยาเอ้ย อืม ว้าวว้าว เฮ้ยพี่น้องมาเด้อจ้ามาเก็บแมงกินูนน้ำกัน อืมเก็บตัวมันยังยัง ปุ๊บ อืม โอ้ยบินบึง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 อยู่พี่น้อง เอาอาจจะจับตัวใดแล้วมัน พี่น้องแน่เบิ่งเบิ่งในใบขี้เหล็กพี่น้อง ป๊าดโอ้ย ป๊าดแต่เป็นตาเหลี่ยมๆอยู่พ่อ โอ้ยเป็นตาเหลี่ยมๆมอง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 อยู่พี่น้อง เบิ่งผู้ผู้ ตาเหลี่ยมๆน่ะแม่นเมื่อเลยกันนะ ป๊าดในยอดผักขี้เหล็กพี่น้องนี่ เบิ่งผู้ นี่ แมงจีนูนน้อยเนาะจ้ะนี่ โอ้พี่น้องโอ้ย โอ้ยงามหลาย พี่ในต้นอียอก็มีพี่น้อง พี่ ในต้นอียอก็มี พี่ว้า โอ้ย มาเด้อพี่น้องปุ๊บ จับใส่กันเลยจ้าอืม น่ะเห็นบ่พอเราจับจั่งซี้มันก็สิหล่นเด้อจ้า เดี๋ยวต้องวางกล้องก่อน อืม นี่พี่น้องเบิ่ง มันมันมันเบิ่งเบิ่งเกาะดีจังว่าแม่ง เขาอย่าวางกล้องเด้อจ้า พี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เด้อจ้า มันก็จะมันๆสำหรับคืนนี้นะจ้าโอ้ยแมงจีนูนน้อย พี่น้องจั่งใดก็ฝาก กดติดตามบิ๊กคนบ้านนาพาเพลินนำเด้อจ้าเด้อจั่งใดบิ๊กคนบ้านนาพาเพลินก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อ ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปของบิ๊กคนบ้านนาพาเพลินเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนสุขสำบายให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมมาปรารถนาเด้อจ้าเด้อ สำหรับบิ๊กคนบ้านนาพาเพลินก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีจ้า